สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะก็สวัสดีนะฮะ บรรยากาศใต้สะพานนะฮะตรงนี้คือเป็นทางลงนะครับทางลงที่ตลิ่งแม่น้ำปิงนะฮะต้องค่อยๆเดินนะ ฮะดูทุกคนดูระดับน้ำนะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ นี่ ขึ้นมาถึงตรงนี้เลย ระดับน้ำนะฮะ แบบโอ้โห ขึ้นเยอะ เนี่ยตอมุ้งตอหม้ออะไรหายหมดเลยนะตรงนั้นอะ ตอมงตอหม้ออะไรหายหมดเลยนะครับ แบบเขาจะตกปลาได้ไหมเนี่ยถ้ามันขึ้นเยอะแบบนี้ แต่ถ้าขึ้นเยอะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าน้ำมันจะตื่นปลานะเห็นเขานั่งตกปลากันอยู่ น้ำมันจะตื่นปลาวะสั่นทุกคน ปลามันจะตื่นน้ำนะฮะ ปลามันจะตื่นน้ำ เขาก็แบบ เห็นน้ำใหม่เนาะเขาก็กระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจแบบจะเผลอมากินเหยื่อกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศใต้สะพานนะฮะถ้าบางคนเพิ่งมาดูคลิปนะก็สะพานตัวนี้ทุกคนดูมันจะเคลื่อนไปแล้วทุกคน ดูมันจะเคลื่อนไปแล้ว ดู เนี่ยนะฮะมันสะสมกันมากขึ้นนะฮะมันก็แบบจะเคลื่อนไปแบบนี้เนาะ เนี่ยโอ้โหไปแล้ว โหนึกว่ากิ่งต้นไม้อะไรหกถ้าเกิดว่ามันแบบ มาติดเยอะๆอ่ะถ้ามันเจอน้ำแรงๆมันก็จะหลุดไปแบบนี้ละ มันก็จะพัด ลอยไปติดที่อื่นกันนะฮะ เนี่ย มันก็จะพัดลอยไปติดที่อื่น ก็ไม่รู้พัดมาจากไหนนะเนาะก็สะสมกันมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกกิ่งไม้ นะฮะพวกกิ่งไม้พวกกิ่งวัชพืชอะไรต่างๆนะครับมันก็สะสมกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะฮะก็ พัดไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ไปติดกันที่อื่น ดูไอ้นี่ฟักทอง ดูดงฟักทองนะแบบ โผล่เหนือน้ำขึ้นมานิดเดียวเองนะฮะ ช่วงนี้นะก็คือเวลาประมาณ11เกือบ 11 นาฬิกาแหละแต่ยังไม่ถึงนะฮะ เมื่อกี้ดูเวลาแล้วนะฮะ 10:50 น.นะครับ คือไม่กล้าเดินไปเยอะกลัวลื่นตกน้ำเนี่ยทุกคน บรรยากาศด้านข้างนะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ โอ้ ขึ้นเยอะจริงๆเลยนะ มิน่าถึงเรียกว่าฤดูน้ำหลากนะทุกคนนะ ฤดูน้ำหลากฤดูน้ำเชี่ยวนะฮะ ดูต้นไม้ถ้ามันขึ้นจริงๆอ่ะแบบแถวเนี้ยเต็มหมดเลยนะทุกคนท่วมไปถึงตรงโน้นเลยนะ ถ้ามันขึ้นจริงๆนะโน่นโน่นโน่นบันไดโน่นเลยนะฮะ แต่ถ้าน้ำมันเยอะมากจริงๆมันก็ไม่แดงเท่าไหร่นะ เนาะใช่ไหมพอมาดูใกล้ๆแล้วแบบ เหมือนไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เลยนะฮะ โอ้เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งโน้นกันนะฮะ มุมโน้นที่เขานั่งตกปลาอยู่นะครับ โอ้โห ไหลแรงน่ากลัวเลยทุกคนเรือไทยประดิษฐ์อะไรเงี้ยต้องผูกไว้นะฮะ ต้องผูกไว้ จุดรับน้ำต่อไปนะก็คือนู่นแหละนะโซนภาคกลางนู่นแหละครับ ไหลไปรวมเป็นปิงวังยมด้านอะไรต่างๆนะฮะ เขาก็เดินทางออกนอกทะเลไปเที่ยวทะเลไกลนะพายุวิภาเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งโน้นฮะ เนี่ยนะฮะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมไปยืนอยู่ด้าน ซ้ายมือนะครับ โอ้โหล้นขึ้นมาถึงดงหญ้าตรงนี้แล้วทุกคน ล้นขึ้นมาถึงดงหญ้าตรงนี้ละ แล้วก็คือเป็นลานจอดรถนะฮะซึ่งซอยนี้ก็คือตรงนี้นะฮะเป็นถนนสาธารณะนะครับสามารถแบบเขาก็เอารถเอา ลาอะไรลงมาจอดได้นะแต่ผมยังไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยมันจะขึ้นไป ถนน ตรงแยกไฟแดงนะครับ โอ้โหดูมดนี่น้ำทุกคน โอ้โหนี่คือ ริมตลิ่งริมปิงโดยแท้ทรูนะครับทุกคน นี่เลย ห่างออกมาจากสะพานแล้วนะฮะ แล้วฝั่งโน้นเหมือนก็คนจะมีคนตกปลาอยู่นะฮะ นั่นเลยอ้าวนั่น เขามานั่งตกปลากันนะฝั่งนั้นจะเหมาะเนาะ แล้วมันลงตรงไหนเนาะฝั่งนั้นน่ะ น่าจะเป็นลง เป็นทางสาธารณะที่เทศบาลทำให้แน่เลย เนาะ ดูนะฮะกิ่งไม้ขอนไม้อะไรต่างๆก็ปลิวมานะครับทุกคน เขาก็ปลิวมา แบบ ถ้ามันเบาๆลงวันนี้พรุ่งนี้ก็คงจะไม่ไอ้นี่แล้วแหละทุกคน เนี่ยเหมือนมันจะคลายๆออกแล้วนะฮะแต่ไม่รู้ว่าที่น่านแพร่อะไรต่างๆนะ บรรยากาศมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ถ้าคนไหนที่อยู่แถวแพร่แถวน่านนะฮะหรือว่าที่ได้รับอิทธิพลที่ยังไม่ดีขึ้นนะฮะอิทธิพลของพายุวิภานะก็คอมเมนต์มาในคลิปได้เลยนะทุกคนนะ อยากจะดูอยากจะเห็นเหมือนกันอยากจะรู้เหมือนกันนะฮะว่า มันดีขึ้นหรือยังแต่ทางเชียงใหม่ตอนนี้นะฮะณเวลา 11 โมงเช้านะครับ ท้องฟ้ามันคลายๆแล้วทุกคนมันมีแดดมีอะไรออกมาแล้วนะฮะ มันมีแดดมีอะไรออกมาแล้วนะ มันคลายๆออกมาแล้ว มันสถานการณ์มันไปในทิศทางที่มันดีอ่ะ นะครับ ดูแบบพวกกิ่งไม้อะไรต่างๆก็แบบพัดมาลอยมานะ นี่แหละครับก็ให้ทุกคนมาเห็นบรรยากาศของริมแม่น้ำปิงนะฮะที่น้ำขึ้นแบบสุดๆเลยนะครับ เนื่องจากอิทธิพลของพายุวิภานะทุกคนนะ ก็มาอัปเดตให้ได้เห็นได้ดูกันนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งกระดิ่งให้หน่อยนะเพื่อที่ว่าจะดูคลิปใหม่ๆที่ผมนำมาอัปเดตด้วยกันนะโอเคครับสวัสดีครับ